สวัสดีครับ มาแบบสุดไม้มาแล้วครับ ก็เป็นช่วงของ How2fold&unfold by My-80 Bike ครับผม มา วันนี้อาเฮียจะมาแนะนำวิธีการพับกางจักรยานพับ dAHON K1 Disc Brake กันนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวก่อนเลยนะครับ บันไดข้างซ้ายนะครับ เอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเอาขาตั้งลงมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้รถมันล้มนะครับ ตามด้วยการเอาเบาะลงให้สุดเลยนะครับปลดล็อก เอาลงไปให้สุดเลยนะครับ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ชุดคอนะครับ แนะนำให้เราปรับ จากตำแหน่งสูงหรือไหนเนี่ยลงมาสุดเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะตรงข้ามคันอื่นที่ให้ดึงขึ้นนะ เอาลงไปเลยเพื่อเวลาพับมันจะได้ไม่โดนดิสเบรกนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกให้เรียบร้อย พลิก handlebar เอามือเบรกลงนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ปลด safety ที่คอนะครับ ตัว K1 ตรงคอจะไม่มีตัวเก็บตัวบานพับนะครับปลดล็อกเสร็จปุ๊บเปิดลงไปนะครับ พับคอลง นะครับ ในส่วนของตะเกียบด้านซ้ายของ K1 จะมีสติกเกอร์ใสๆที่เป็นกันรอย mark แปะไว้ให้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ นะครับ เปิด safety ข้างเฟรม เปิดบานพับออกนะครับ เตะขาตั้งขึ้นนะครับบันไดถ้ามันติดเอาขึ้นมานิดนึงนะครับ พับเข้าไปเลยครับ แบบนี้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วก็ พับจนแม่เหล็กมันชนกัน แค่นี้เองนะครับ ส่วนบันไดของ K1 เนี่ยมันพับไม่ได้ก็ไม่ต้องพับมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พับเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะลากไปไหนมาไหนได้สบายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ว้าว แจ๋วมากๆนะครับเราวางก็วางไปเลยนะครับ จุดเด่นของ K1 นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักมากนะครับรถเฟรมสูงนะครับ ถ้าคุณติดบันไดปลดเร็วนะครับ ขาจานจะหมุนได้รอบเลยโดยที่ไม่โดนอะไรเลย เพราะมันหลบเฟรม เฟรมมันหลบขาจานตรงนี้นะครับ ว้าวแจ๋วมากๆนะครับ option บันไดปลดเร็วนะครับ ที่ร้านจะมีของไลโปและเอดอฟิกและเวลโก้นะครับ1,000 กว่าบาทครับผม เดี๋ยวเรามา กางกันนะครับผม เริ่มต้นนะครับ การกางด้วยการจับที่ยางแล้วดันออกนะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็กางออกมาเลยนะครับ ระวังบันไดกับมือเบรกมันไปตีกันนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกบานพับใส่ safety เอาขาตั้งลงนะครับรถจะได้ไม่ล้มนะครับ จากนั้นเอามือซ้ายนะครับ จับด้านขวาของ handlebar ที่มีมือเกียร์ครับ หมุนแฮนด์ไปทางขวายกขึ้นมาเลยนะครับโอ้ยขออภัยยกขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บ ปลด safety เอาบานพับลงไปก่อน พอกางให้สุดแล้วค่อยดึงขึ้นมาเหมือนเดิม Auto Save ทำงานแล้วนะครับ ปรับเบาะตามชอบนะครับ ปรับ handlebar ตามชอบนะครับ แค่นี้ก็พร้อมขี่แล้วครับผม เป็นไงครับ การพับกาง dAHON K1 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ก็พบใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ